กระต่าย - ครูไพบูลย์เข้าพิธีวิวาห์เริ่มต้นชีวิตรักท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น แม้จะต้องเจอกับกระแสดราม่าและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตอย่างสาหัสตลอดระยะเวลาเกือบ1 เดือน หลังออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงความสัมพันธ์ ล่าสุด 27 สิงหาคม 64 ครูเพลงชื่อดังไพบูลย์แสงเดือน หรือครูไพบูลย์และนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาก็ได้ฤกษ์มงคลเข้าพิธีผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณี เริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ โดยมีน้องเพลินเพลงพินทายาทตัวน้อยเป็นทั้งพยานรัก และเป็นโซ่ทองคล้องใจ ท่ามกลางบรรยากาศที่ เอ่อล้นไปด้วยเสียงยินดีของญาติผู้ใหญ่ที่มาร่วมอวยพรคู่บ่าวสาวภายในงาน นอกจากนั้นแล้วชุดที่ครูไพบูลย์และกระต่ายสวมใส่ ก็ยังเป็นชุดผ้าไทยพื้นบ้านประจำจังหวัดเลย โดยแฟนคลับที่ได้เห็นต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความเรียบง่ายและความสวยหล่อของทั้งคู่อย่างอบอุ่นเช่นเดียวกัน ซึ่งทีมข่าวบันเทิงสนุก .com ต้องขอแสดงความยินดีกับครูไพบูลย์และกระต่ายไว้ณที่นี้ด้วย ซึ่งทีมงานบันเทิงสนุก .com ต้องขอแสดงความยินดีกับครูไพบูลย์และกระต่ายไว้ณที่นี้ด้วย